สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Premier leagueอัพเดทนะครับทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเราจะมาพูดคุยถึงข่าวสารวงการฟุตบอล Premier league กันนะครับในสัปดาห์นี้ครับเราจะ มาพูดถึงเรื่องของความเป็นไปได้บ้างนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอล Premier league ณตอนนี้ครับ มีข้อเสนอและก็โมเดลใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ อาจจะ ใช้โมเดลนี้ในการแข่ง Premier league ที่จะกำลังจะเปิดสนามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับภายใต้สถานการณ์โควิดที่เรียกได้ว่า อาจจะส่งผล อย่างไรก็ตามเป็นแบบไหนเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ Premier league นะครับเล็งใช้ สามสนามแข่งต่อนะครับโดยที่จะแบ่งโซนนะครับเป็นภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้นะครับสามสนาม แบ่งโซนกันในการเตะหลังจากที่โมเดลแรกที่ออกมานะครับโดยการใช้สนามเวมบลีย์ เป็นตัวเตะ Premier league นะครับแล้วก็ใช้สนามเซนต์จอร์จเป็นศูนย์ ในการฝึกซ้อมของทั้ง ยี่สิบ ทีมนะครับโมเดลนี้นะครับมีหลายฝ่ายทาง อังกฤษรวมไปถึงทางบรรดาสโมสรหลายฝ่ายคัดค้านนะครับว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้รวมไปถึงว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันอาจจะทำให้ สนามเวมบลีย์ซึ่งจะรองรับในการแมตช์ในการเตะถึงสิบสนามได้ไหมนะครับล่าสุดเป็นโมเดลที่สองครับโมเดลนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่า นะครับทาง เอฟ เอ จะ จัดการแข่งขันโดยแบ่งโซนนะครับคุณผู้ชมครับ แบ่งโซนคือโซนเหนือ ก็อาจจะใช้สนามกลางหนึ่งสนามแล้วก็ให้ทีมที่อยู่ในบริเวณ ภาคเหนือของอังกฤษไปรวมตัวกันและก็แข่งที่สนามนี้นะครับโดยที่จะแข่งในแบบปิด ในขณะที่โซนภาคกลาง ภาคกลางของอังกฤษก็ที่อยู่ในละแวกนี้ในละแวกภาคกลางก็ให้มารวมตัวแข่งกันที่สนามแห่งนี้นะครับในขณะที่ภาคใต้โซนภาคใต้ของอังกฤษก็จะมีหลายทีมที่อยู่ทางใต้ของอังกฤษรวมตัวกันและก็แข่งในสนามนี้โมเดลนี้ มีแนวโน้มจะชัดเจนและก็อาจจะดีกว่าโมเดลที่ใช้สนามเดียวก็คือเบมบรีนะครับถามว่าทำไมถึงโมเดลนี้ถึงจะ มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งครับทีม แต่ละทีมในอังกฤษจะไม่ต้อง เดินทางไกลมากในจากโซนของตัวเองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ช่วยลดระยะความ ความความเสี่ยงในการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสองก็คือการที่จำกัดแบ่งโซนนะครับมันจะทำให้ ทุก ทุกทุกโซนหรือว่าทุกๆแมตช์มันเกิดเกิดเกมเกมบางเกมมันจะมีความเหลื่อมล้ำครับคุณผู้ชมนะฮะแต่ถ้าแบ่งโซนตามนี้นะครับและก็เตะเวลาเดียวกันมันจะทำให้เตะเวลาเดียวกันได้นะครับการใช้หนึ่ง week เนี่ยแน่นอนถ้าหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์เนี่ย Premier league มียี่สิบทีมนะครับฉะนั้นแล้วจะต้องมีสิบแมตช์ สิบแมตช์ในการแข่งขันในแต่ละหนึ่งสัปดาห์นะฮะจะครบยี่สิบทีมพอดีถ้าเราแบ่งเป็นสามโซนได้อย่างนี้นะครับนั่นหมายความว่าวันเสาร์เตะสามนัด วันอาทิตย์เตะสี่นัด ได้ไหมได้ครับสนามไม่หนักเกินไปนะครับ แล้วก็มาเตะอีกทีวันอังคารไหมสามนัดวัน พุธไหมสามนัดเตะรายสัปดาห์ไล่อย่างนี้นะครับ จากกำหนดการของ Premier league เนี่ยเขาบอกออกมาออกมาว่านะครับ หากหลายคู่เตะพร้อมกันได้ความเหลื่อมล้ำจะหายไปนะครับและสามารถจะช่วยให้ แข่งจนจบก่อนวันที่สามสิบ มิถุนายน ได้อย่างแน่นอนนี่คือความมั่นใจของทาง Premier league นะครับ และก็นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยเหลือทีมแพทย์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและทีมงานถ่ายทอดสดในเรื่อง การเดินทางนะฮะอันนี้สำคัญนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลมากนะครับทั้งนี้ครับทั้งนั้น อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุว่า บอร์ดบริหารนะครับมีการจะนัดประชุมกันอีกครั้งภายในสัปดาห์หน้า นะครับเพื่อหาข้อสรุป และเชื่อว่า นี่เป็นโมเดลที่สองนะครับที่ออกมาจากทางอังกฤษแต่เขาบอกว่าจะมีโมเดลนี้ มีโมเดลมากกว่านี้อีกประมาณห้าวิธีการนะครับ ในการขับเคลื่อนให้ Premier league เดินหน้าได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า แนวโน้มมาตรการจะเป็นยังไงนะครับแล้วเขา คาดการณ์ว่า Premier league น่าจะเริ่มคิกออฟได้ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับอันนี้ต้องเดี๋ยวรอติดตามผลกันนะครับว่าข้อสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจะจบลงจะจบลงอย่างไรนะครับว่าแต่ละทีมจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกครับว่าถ้ายิ่งช้าหรือยิ่งหาข้อสรุปไม่ได้ สโมสร จะยังไม่รู้ว่าทิศทางมันจะเป็นเป็นในทางไหนนะครับและมันมีโอกาสเสี่ยงมากที่จะทำให้สโมสรเนี่ย ประสบปัญหากับการแบกรับภาระอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายนักเตะค่าใช้จ่ายรายสโมสรนะครับ มีหลายทีมนะตอนนี้เริ่มที่จะออกมา ลดภาระค่าเหนื่อยนักเตะกันแล้วนะครับนั่นก็คือหลายๆคนที่เราทราบกันอย่างวีคนี้ที่ผ่านมาเนี่ยวีคนี้ก็มีนักเตะบรรดาสโมสรอาร์เซนอลนะครับได้ออกมาบอกแล้วว่า จะลดเพดานเงินเดือนของนักเตะลงนะครับแต่ก็มีนักเตะบางคนนะครับ อย่างที่เรารู้กันอาจจะเป็นเมซุตโอซิลนะครับออกมาบอกว่าผมไม่ลดนะครับผม ไม่พร้อมจะลดแล้วทำไมผมต้องลดอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นรายละเอียดส่วนตัวว่ากันไปนะครับอีกหนึ่งสโมสรที่ออกมาว่าจะลดเพดานเงินเดือนนักเตะลงนะครับเพื่อช่วยพยุงสโมสร นั่นก็คือเชลซีนะฮะแต่คุณผู้ชมครับมันมีข้อมูลบางข้อมูลนะฮะที่ออกมาบอกว่าทีมฟุตบอลในลีกอังกฤษเนี่ย เริ่มที่จะประสบปัญหาขาดทุนกันบ้างแล้วนะครับจากวิกฤต ตัวนี้นะครับตรงนี้ที่เกมมันเดินไม่ได้นะครับแล้วก็ กำลังที่จะ กู้เงินจากทางธนาคารด้วยซ้ำนะครับโดยเม็ดเงินเนี่ยน่าจะไหลไปถึงหลายล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับแหล่งข่าวนี้ครับมาจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail บอกว่าสโมสรสโมสรชั้นนำใน Premier league นะครับสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับหลังจากที่เขาต้องแบกรับภาระมหาศาลนะฮะโดยเฉพาะค่าแรงนักเตะเป็นต้นนะครับอาจจะนำไปสู่การที่จะต้องกู้เงินธนาคารครั้งมโหฬาร เชื่อกันว่านะครับเม็ดเงินอาจจะสูงคือสูงถึงประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ด้วยเพื่อครอบคลุมกับสิ่งที่สูญเสียนะครับอันนี้ต้องรอดูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกันว่าหลายสโมสรเริ่ม มีการใช้มาตรการ ในการ ให้นักเตะลดค่าเหนื่อยลงหรือว่าเลิกจ้าง พนักงานชั่วคราวเป็นการชั่วคราวที่ไม่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลอันนี้มีแนวทางหลายแนวทางแล้วนะครับที่สโมสรบางสโมสรออกมาแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้าน เดลิเมลก็รายงานต่อว่าความสูญเสียเนี่ยมันมากเกินไปนะครับมากเกินที่สโมสรจะรับมือไหวนะครับฉะนั้นแล้วทางรอดของสโมสรก็อาจจะต้อง ไปหยิบหยิบหยิบยืมเงินหรือว่ากู้ธนาคารนะครับเพื่อที่จะนำเงินตรงนี้มารักษาสภาพคล่องของสโมสรให้ได้ให้ยืนระยะได้นะครับอันเนี้ย มันมีผลต่อเนื่องนะครับถ้าสมมุติว่าเกม Premier league เนี่ยยังเริ่มแข่งขันไม่ได้ยิ่งกินระยะเวลานานเท่าไหร่ สิ่งที่จะบ่งชัดเลยนะครับนั่นคือสโมสรนะครับสโมสรจะได้รับผลกระทบเต็มๆแบบ แน่นอนมากนะครับเนื่องจากหนึ่งรายได้หายสองภาระในการแบกรับ เพดานเงินเดือนของนักเตะแต่ละคนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า ค่าเหนื่อยใน Premier league นะครับถือว่า ค่อนข้างสูงเอาเรื่องนะครับสำหรับนักเตะบางคนนะขนาดเราไปมองในทีมเล็กๆเนี่ยเราต้องรู้บางคนเนี่ยรับค่าเหนื่อยเนี่ย ก็พอเห็นเป็นเม็ดเงินมาก็ค่อนข้างตกใจอยู่นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูมาตรการนี้ครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะสอดคล้องกับข่าวแรกนะครับที่บอกว่า ถ้า Premier league เนี่ยเริ่มกลับมาคิกออฟได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ บรรดาสโมสรพวกที่ประสบปัญหาการเงินอยู่ณขณะนี้ จะมีสภาพคล่องมากขึ้นเท่านั้นถามว่าทำไมล่ะครับเพราะว่าหนึ่งแมตช์นะครับที่จะทำการแข่งขันเราจะได้ค่า ทุกทีมใน Premier league จะมีค่าลิขสิทธิ์เป็นรายแมตช์นะครับยิ่งยิ่งถ้าเจอกับคู่แข่งที่สามารถที่จะดึงเรตติ้งทางทีวีได้ ในกรณีไหนบ้างในกรณีที่ถ้าสมมุติว่า ทีมอย่างทีมเล็กอย่าง นอริสก็ได้ไปเจอกับแมนยูไปปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเจอกับลิเวอร์พูลอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้มูลค่าในการมูลค่าลิขสิทธิ์ทางทีวีเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นโดยปริยายนะครับเพราะว่าการที่คู่เล็กเจอทีมใหญ่เนี่ย สัมประสิทธิ์ทุกอย่างมันจะโฟกัสไปนะครับในเฉพาะโดยเฉพาะเนี่ยเห็นชัดๆเลยถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่ทีมใหญ่เจอกันเองนะครับถ้าทีมใหญ่ปะทะกันเองเนี่ยอันนี้แน่นอนนะครับว่าเรตติ้งเนี่ย มันจะต้องมาแน่บรรดา แฟนคลับพูดเลยนะครับแฟนคลับของทีมอื่นก็อยากจะดูคู่ คู่นี้นะครับคู่ใหญ่คู่นี้ก็มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ Premier league เนี่ยเราจะเห็นว่า Premier league จะจัดจัดโปรแกรมนะครับ ถ้าไม่เตะคู่แรกเลยก็อาจจะปล่อยให้เป็นคู่ดึกไปเลยนะครับถ้าในสถานการณ์ปกตินะอาจจะวางคู่หรืออาจจะวางเป็นคู่ไฮไลท์ในคู่สามทุ่มหรือสี่ทุ่ม ถ้าใน การเตะพร้อมกันนั้นมันไม่มีคู่ไหนที่โดดเด่นขึ้นมาอ่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับการวางโปรแกรมของ Premier league ว่ามันจะกลับมาได้เร็วขนาดไหนแต่ละทีมจะเริ่มมีสภาพคล่อง ทางการ เงินได้ดีขนาดไหนนะครับส่วนสุดแล้วมันก็จะอยู่ที่เกมการแข่งขันนั่นแหละครับถ้า Premier league เริ่มกลับมาแข่งได้เร็วนะครับสถานการณ์ของภาพรวมในเกาะอังกฤษในเรื่องของ Premier league ฟุตบอลเนี่ยมันก็จะ กลับมาดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวรอดูข่าวอัปเดตสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีข่าวอะไรขึ้นมาอัปเดตมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Premier league นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ใกล้แล้วนะครับที่ลีกของเยอรมันอย่างบุนเดสลีกาเนี่ยจะกลับมาคิกออฟแล้วนะครับโดยที่ตอนนี้ ทุกทีมในบุนเดสลีกาเนี่ยพวกเขาก็เตรียมซ้อมลงซ้อมกันแล้วด้วยแหละนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับห้าลีกใหญ่นะครับแล้วก็ Premier league เนี่ยก็ดำเนินการชัดเจนแล้วว่าพวกเขาเริ่มที่จะหาวัน comeback กลับมาเตะแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอติดตามดูข่าวนี้กันว่าจะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์หน้าน่าจะมีการอัปเดตมากขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกแรกหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวมาพูดถึงข่าวสารวงการฟุตบอล Premier league กันต่อในเบรกที่สองครับ